ออกแรงหน่อย ว้าว เยอะเลย ขึ้นได้แล้วครับ โอ้ มีรถแทรกเตอร์ด้วยนะ พี่เกษตรกรก็กำลังจะตัดต้นถั่วแล้ว ต้นถั่วเราสูงท่วม ปราสาทแล้วว้าว ต้นถั่วเราสูงมากเลย เดี๋ยว เยอะเลย เต็มปราสาทเลยครับ ต้นถั่วเราสูงมากเลยปลูกต้นถั่วโตแล้ววันนี้ ก็เตรียมจะเข้ามาทำงานในฟาร์มแล้วนะครับ รถเก็บเกี่ยวผลผลิต พี่เกษตรกรมาแล้วนะครับ ช่วยพรวนดินก่อนครับ นี่พี่สัตว์ของเราก็จะกินต้นถั่วแล้ว ต้นถั่วแล้วเติบโตแล้วครับ นี่พี่เกษตรกรมาช่วยพรวนดินก่อน แทรกเตอร์ขับมาหน่อยเก็บเกี่ยวผลผลิตหน่อยครับ ผมพรวนดินอยู่ แตกแตกแตก ชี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  พรวนดินให้ต้นถั่ว เอาไปให้กินนะครับ ถั่วงอก แทรกเตอร์นะครับ โอเค เราเทต้นถั่วลงตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้สัตว์เดินมากินตรงนี้นะครับ ยีราฟก็เดินมากินต้นถั่วที่นี่นะครับ ต้นถั่วงอกเอาลงให้กินแล้ว กินต้นถั่ว ทุกคนกินต้นถั่วยังอร่อยเลยโอ้ เราจะขุดบ่อขึ้นมา บ่อรอบ ต้น ฟาร์มต้นถั่วงอกของเรา ถ่ายนะครับตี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  เราจะเทตรงนู้นนะครับตี โอ้ฟาร์มถั่วของเราจะสวยงามแล้วจะมีน้ำแล้ว น้ำขึ้นได้ไหม น้ำดึงต้นถั่วขึ้นมานะครับโอ้ โอ้ โอ้ ได้ต้นถั่วแล้ว ต้นถั่ว ออกแรงหน่อย ว้าว ขอบคุณครับ แทรกเตอร์ถอยหน่อยนะครับ แท็ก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  แท็ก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  ยัง โอ้สัตว์ได้กินต้นถั่วงอกแสนอร่อยแล้ว นี่มาหั่นต้นถั่วให้ ต้นถั่วงอกแสนอร่อยของพวกเรา โอ้ผม ทำไงดีนะ แทรกเตอร์ติดลม ขึ้นไม่ได้ ต้องใช้ excavator มาช่วยแล้วแหละต้องใช้เครน เดี๋ยวเครนจะเดินหน้ามาช่วยนะครับ โอ้ติดลมอยู่ที่ปราสาทของเรา ผมตั้งขาก่อน โอเคเครนจะมาช่วยดึงนะครับ หย่อนเชือกลงหน่อย เชือกยกขึ้นนะ ฮึบ ได้ไหม ฮึบ โอ้ ออกแรงหน่อย โอ้ ออกแรงหน่อย โอ้ โอเค thank you โอ้ เราจอดตรงนู้นก่อนนะ จอดดูซ่อมเครื่องยนต์ตรงนู้นก่อนนะ ขอบคุณครับ กำลังวิ่งเลยอ๋อ นะครับ ตกลมเหมือนกัน โอ้ตามขึ้นไม่ได้ เหมือนกันครับโอ้ทำไงดี ทำไงดี ติดลมเหมือนกัน รอแป๊บหนึ่ง ติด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  เครนกำลังจะไปช่วยนะ ติดหาที่เกี่ยวก่อน นี่โอ้ โอ้ ออกแรงหน่อย ขอบคุณครับรถผมติดลมหมดเลย โอ้ ปล่อยเชือกลงได้ครับ โอ้ขอบคุณเครนมากครับ คุณเครนครับโอ้ นะ ใช่ต้องใช้เกรดเดอร์คันใหญ่เลย เกรดเดอร์คันใหญ่เลย ถึงจะไถดินขึ้นมาได้ คันใหญ่ ถึงจะทำถนน รอบ ฟาร์มต้นถั่วของเราได้ใช้เกรดเดอร์ เกรดเดอร์คันใหญ่ ทำถนนรอบปราสาทต้นถั่วของเรา ขับรถ ในช่างไหวไหมครับในช่าง เกรดเดอร์ลงหลุมติดโคลนอีกติดหลุมอีก ช่วยหน่อยนะครับ โอเคจอดให้มั่นคงนะ ยื่นอาร์มออก ปล่อยเชือกลงไป โอเคช่วยหน่อยนะ โอ้ หนักหน่อยนะ ขึ้นได้แล้วครับ ว้าว ขึ้นได้แล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ขึ้นได้แล้วครับโอ้ โอเค thank you โอ้ เคนรอดแล้ว ขอบคุณนายช่างมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะ ขอบคุณนายช่างมากนะ ที่ช่วยรถขึ้นให้จากปราสาทถั่วงอกของเรา ไปก่อนนะครับ มีสัตว์กินอย่างอร่อยอร่อย ครับ บ๊ายบาย